สบายทุกคนวันนี้จ่าชี้เขานีเมืองเดือบงเนี่ยนี่หยางไปนี่รถเอื้อเหรออยู่นี่รถมาสามารถอไปใด้จ่าสืพอผ้าสขัขวดเลยเขาบอกว่าขวดอยู่บ้านเฮาไหลรถจักรรถไงไปบ่ด้เลยไม่แต่ต้องหยางอย่างเดียวหยางเขานเมืองทุกคนหยางไปอีกฝั่งทางพุ่นแหละจังงิมีรถไปแต่ว่ามีรถกับคือนน่ะหวานแหละมันบอกว่าพูดไปดทางมันลำบากไปแต่ต้องยืมรถนำยัดพี่น้องแบบในหมู่บ้านไปแบบนี้นะจะ่ากระชิดไปหยางฝุ่นแล้วจ่าเสร็จไปยืมรถอัน อย่างจากเฮือนจอดไปประมาณสัวโมงหนึ่งจะไปยืมรถพี่หนองอยู่ฝุน่นอีกบ้านหนึ่งหล่ะกะสัสิเอารถจากเขาเข้าในเมืองมุนี่นะคิดบอกเลยทุกคนมองไหมสภาพายไสิอย่างหนึ่งสงกโมงก็อยากให้นะทุกคนก็อยกากให้จะให้ก็ไมห้เพราะว่าอ่า่อยก็บ่อยากเข้าจอกในเมืองแต่ว่าจําเป็นเพราะว่าเขาฝากของรีวิวมาใหา้เลย เป็นอาทิตย์แล้วอย่างท่ทันได้ไปเอาก็เลยว่าจําเป็นมันนี้อย่างเอาก็ไดวะผมเป็นอย่างเนาะแล้วก็คือแบบทุกคนทุกคนยังจับอันเหลืองที่จอยแบบพาสปอร์ตวะตอนที่จอยไปไทยจอยลืมตอนกลับมาจอยก็ลืมสุดถ่ายตอนนี้คือบุหยี่สิวเลยเป็นความผิดพลาดที่แบบว่าเออมันน่าจะเสียแล้วพาสปอร์ตจอยหาว่าเห็นแล้วตอนนี้น่ะฝากบริษัทขนส่งมามาฮอดแล้วแล้ววันนี้เันซอกว่าเห็นเพราะว่าหลายมือแล้วจอยไม่ได้ไปเอา พอไปบ่ได้เนี้นี่ลหละจ่าคงต้องได้ให้พาสปอร์ตใหม่ต้องใส่เวลาด่วนกว่าสิได้ไปในประเทศไทยอีกบางแต่วพาสปอร์ตจ้าวสีเอาได้บอหรือว่าสิเห็นบ่คันไปเห็นจ้าก็ต้องได้ให <Så. S 1> ้พาสปอร์ตใหม่ให้พาสปอร์ตใหม่ตามที่เฮาเห็นเขาเห็นแต่ข่าวเอาด่วนในช่วนหลายมันเอประมาณห้าพันหกพันบาทขึ้นไปคขาบว่าเอาด่วนประมาณหนึ่งอาทิตย์หรอวสามหมื่นสี่มื่น่ะเขาบอกว่าต้องประมาณห้าพันหกพันขึ้นไปนะทุกคน นี่บ้านเราจะอยู่กันยังสีห่างกันในเฮือนะฝั่งทางพุ่นนั้นหนามางไงแม่น้ำโคตรใหญ่แล้วขัววันนี้แล้วมันไหลนะจ้าจังไปวัวไทยสะพานในหมู่บ้านเราขาดรถ <c oughs> ไอ้ว่ไทยรถหน่อยก็ไอ้ว่ไทยรถใหญ่ก็ไอ้วัวไทยเอากนเลยต้องนหยังเอา <c oughs> ไปทางพุ่นก็มีหมู่บ้านไปเติมพูนเมื่อทางนี้ก็มันทางเขาในเมืองแต่เขาทางในเมืองเนี่ย เส้นทางทุช่วงนี้เขาลดมาดุดแล้วมันก็เลยเป็นตะเบิงนะข้าเจ้ารถฟอร์ดมาดุดเลยทุกคนเป็นทางใหม่แหละแต่ว่าเส้นทางวัานี่แหละไปบุได้ขัวบุ่มีคิดยากอยู่สิไปจังไดหุ <c oughs> เขาไปนะละทุกคนว่างกันทางเขาไต่สลามอยู่ใส่วะ นี่เว่าไงเพราะจะสะพานในหมู่บ้านละขาดขั่วขาดถอยก็เลยไปใส่่ด้ขอยว่าหนเอารถไปเป็นผู้ใดนเพราะสนั่นใจต้องได้หนักประมาณชั่วโมงหนึ่งมองไหมปูรถจักเขามาเนี่ยเดี๋ยวเขาเสียหามมาอุ้ยไปทางเดียวไม่มีทางไปว้า อยู่ไป้วเด้อทุกคนขัวขาดหรือว่าไงขัวไหลอยู่วันเขาเห็นขัวได้สองแสนหมื่นแสนฝนตกมาผนขัวไหลนูนเขาหน้าเขาผมไมฮหักมือคิดบอกแหละสิไปนะเด้ออันนี้แหละทางเขาในเมืองเขานะสะพานขาดไปผู้ใดขิงก็ไปบูไใดมัน ขวดมันก็ไหลเมื่อทางชวนยากขึ้นออกโอ้ทุกคนจังแทนเข่าผมมาข่าผมมาเนื้อเนี่ยขวดที่เขาให้ทุกคนขวดที่เขาสองซ้ำมือก่อนมันไหลเสียงแจวหลัวแบบนี้เอาไว้มันจุดอยู่นี่แหละร้อนด้วยไง เอกากลางทางต้ะะองนี่แหละที่ฝ่ายบยักอันเขาในเมืองนะโคตรแบบลําบากแต่ว่าก็จําเป็นเพราะว่าแข่งเขาฝากมาให้รีวิวเขาจําเป็นต้องไปเอามันฝากมาหลายมื่แล้วน,นี่ทางนั้นทางหวานเขาทางนีทางหวาน,น้เขาแต่ว่าพวกแม่งผ่านเขาต่างหวานเดียวกันนีแ่แหละแล้วพบกันในคลิปหน้าเดี๋ยวรักบาบาย